ยาแก้ปวดไมเกรนกินอย่างไรให้ถูกวิธีและปลอดภัย ยาตัวนี้จะออกฤทธิ์ที่จะไปหดหลอดเลือดในสมองคนไข้ที่เป็นคนไข้เฉพาะ ถ้าได้รับยาเหล่านี้ร่วมกับยาเออโกตามีนก็อาจจะทำให้สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ยาแก้ปวดหัวไมเกรน หรือยาเออโกตามีน หรือที่นิยมเรียกกันตามชื่อการค้าก็คือคาเฟอร์กอตหรือโทฟาโกเป็นยาแก้ปวดหัวไมเกรนที่นิยมใช้กันมากในประเทศไทย แต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะพอทราบว่ายากลุ่มนี้มีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว ดังนั้นในคลิปนี้จะมาบอกวิธีการใช้ยาอย่างถูกต้อง และให้ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงค่ะ ก่อนจะเข้าไปชม ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ยาแก้ปวดเออโกตามีนที่ใช้ในการรักษาอาการปวดจากไมเกรนนั้น เป็นยาที่สามารถซื้อได้ที่ร้านยานะคะ หลายๆท่านที่มีอาการอาจจะเคยซื้อจากร้านยา รวมไปถึงในโรงพยาบาล น่าจะทุกโรงพยาบาลก็มียาตัวนี้นะคะ ดังนั้นในคนที่มีอาการปวดศีรษะ จึงมีโอกาสที่จะเข้าถึงยาตัวนี้ได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นข่าวต่างๆที่ออกมาว่ายาตัวนี้ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงถึงขนาดที่ต้องตัดมือตัดเท้ากันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นการใช้ยาตัวนี้ให้ถูกวิธีก็น่าจะช่วยในการที่จะป้องกันผลข้างเคียงที่จะตามมาได้ค่ะ อันดับแรกก่อนที่จะใช้ยาตัวนี้นะคะ เราต้องแน่ใจก่อนว่าเรามีอาการปวดศีรษะไมเกรนจริงๆ เนื่องจากว่ายาตัวนี้จะออกฤทธิ์โดยการที่จะไปหดหลอดเลือดในสมอง ซึ่งเป็นนกลไกในการต้านอาการปวดศีรษะจากโรคไมเกรนโดยตรงนะคะ การที่เราจะทราบได้ว่าเราปวดศีรษะไมเกรนหรือไม่นั้น จริงๆควรตรวจกับแพทย์นะคะ แต่มีข้อสังเกตง่ายๆ ดังนี้นะคะ ถ้ามีอาการสองในสี่ข้อนี้ได้แก่ หนึ่ง มีอาการปวดศีรษะแบบตุ๊บๆ สอง มีอาการปวดศีรษะเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นเดินวิ่งแล้วมีอาการปวดศีรษะมากขึ้น ข้อสาม มีอาการปวดศีรษะรุนแรง หรือข้อสี่ มีอาการปวดศีรษะข้างเดียวนะคะ ถ้ามีสองในสี่อาการนี้ร่วมกับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย หรือไม่สามารถที่จะทนต่อแสงหรือเสียงที่มารบกวนได้ ก็แปลว่าน่าจะสงสัยว่าเป็นไมเกรนแล้วค่ะ ดังนั้นยาที่จะเลือกใช้ได้ ถ้าหากว่ากินยาพาราหรือยากลุ่มเอนเซดแล้วไม่ดีขึ้น อีกตัวหนึ่งที่จะพิจารณาได้รับก็คือยาเออโกตามีนนี่แหละค่ะสำหรับวิธีรับประทานยาเออโกตามีนนี้นะคะ จะทานเฉพาะเวลาที่มีอาการปวดเท่านั้นค่ะ หรือในกลุ่มคนที่มีอาการนำมาก่อน เช่น มีอาการเห็นแสงวูบวาบหรือที่เรียกว่ามีออร่านะคะ ถ้าเริ่มมีอาการก็เริ่มกินยาเออโกตามีนได้เลยค่ะ โดยเริ่มกินที่หนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดก็ได้นะคะ แล้วสังเกตอาการดูว่าอาการปวดนั้นลดลงหรือไม่ ถ้าภายในครึ่งชั่วโมงยังมีอาการปวดอยู่ สามารถทานได้อีกหนึ่งเม็ดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในวันหนึ่งไม่ควรกินเกินหกเม็ดค่ะ และในหนึ่งสัปดาห์ไม่ควรกินเกินสิบเม็ดค่ะ เพราะอาจจะทำให้มีอาการข้างเคียงตามมาได้ อาการข้างเคียงที่พบได้บ่อยก็คืออาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หลังจากทานยาเออโกตามีน แต่อันนี้ก็ไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงอะไรนะคะ แต่ในกรณีที่ทานยาในปริมาณที่สูง หรือทานยาติดต่อกันนานๆ อาจจะมีความดันโลหิตสูงขึ้นได้ มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกใจสั่นได้นะคะ ซึ่งเป็นนกลไกของยาในการที่จะไปตีบหลอดเลือดนะคะ นอกจากนี้นะคะ บางคนอาจจะมีอาการชาปลายมือปลายเท้า ปลายมือปลายเท้าเขียว และถ้าได้รับการรักษาไม่ทันท่วงที ก็อาจจะทำให้เกิดเนื้อตายได้จากการที่ยานั้นไปออกฤทธิ์ในการตีบหลอดเลือดที่ปลายมือปลายเท้า ทำให้เลือดไม่สามารถไหลเวียนเข้าไปเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ ดังนั้นหากเกิดอาการที่รุนแรงเหล่านี้ ควรรีบไปสถานพยาบาลใกล้บ้านเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเราทานยาในขนาดที่แนะนำไม่ทานเกินนั้น ผลข้างเคียงเหล่านี้จะพบได้น้อยมากๆนะคะ แต่ถ้ากรณีที่มีการทานยาเออโกตามีนร่วมกับยาบางตัวที่สามารถตีกันกับยาเออโกตามีนนี้ได้ จะไปเพิ่มฤทธิ์ของผลข้างเคียงนี้ขึ้นค่ะ ซึ่งยาเหล่านั้นได้แก่ ยาฆ่าเชื้อรากลุ่มเอโซล เช่น คีโตโคนาโซล ฟลูโคนาโซล ไอตาโคนาโซล เป็นต้นค่ะ ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อกลุ่มแมคโครไลด์เช่น อิริโทรไมซิน คาริโทรไมซิน เป็นต้นค่ะ และนอกเหนือจากนี้ในคนไข้ที่เป็นคนไข้เฉพาะ เช่นคนไข้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วได้รับยาต้านไวรัสกลุ่ม Protease Inhibitor เช่น ริโทนาเวีย อินดินาเวีย หรือแม้แต่ในยากลุ่มต้านซึมเศร้าบางอย่างนะคะ ถ้าได้รับยาเหล่านี้ร่วมกับยาเออโกตามีนก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงได้นะคะ ดังนั้นในคนที่มีโรคประจำตัวหรือทานยาตัวอื่นอยู่ อาจจะต้องแจ้งข้อมูลนี้แก่แพทย์หรือเภสัชกรก่อนที่จะรับยานี้หรือซื้อยานี้มารับประทานนะคะ นอกจากนี้ก็มีคนไข้บางกลุ่มที่ไม่ควรที่จะใช้ยาเออโกตามีนนะคะ นั่นก็คือคนที่มีโรคหัวใจและหลอดเลือดเดิมอยู่แล้วนะคะ เช่นเคยมีภาวะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เส้นเลือดสมองตีบ คนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงที่ยังไม่สามารถควบคุมระดับความดันได้นะคะ การทานยาเออร์โกตามีนเข้าไปอาจจะทำให้ความดันนั้นเพิ่มสูงขึ้นจนเกิดอันตรายได้ค่ะ และในหญิงตั้งครรภ์ทุกไตรมาสไม่ควรกินยาเออร์โกตามีนนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ในคนที่ทานยาเออร์โกตามีนไปแล้ว ควรที่จะเข้าไปพักในห้องที่ไม่มีแสงเสียงรบกวนนะคะ เพื่อช่วยให้อาการปวดศีรษะนั้นลดลงแล้วเราก็จะไม่ต้องใช้ยาในปริมาณที่เยอะเพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่อาจจะตามมาได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ โดยสรุปแล้วก็คือควรที่จะทราบก่อนว่าตัวเองนั้นจำเป็นต้องกินยาเออร์โกตามีนหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ใช่อาการปวดศีรษะจากโรคไมเกรนก็ไม่แนะนำให้ทานนะคะ และก็ควรทานอยู่ในขนาดยาที่แนะนำนะคะ และสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่ หรือทานยาอื่นๆอยู่ ควรที่จะแจ้งข้อมูลนี้ให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบก่อนที่จะทานยาตัวนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลข้างเคียงที่อันตรายรุนแรงตามมาค่ะสำหรับท่านใดที่เอาข้อมูลนี้ไปลองใช้แล้วนะคะ มีคอมเมนต์หรือมีทริคดีๆที่อยากจะแชร์หรืออยากแนะนำท่านอื่น รวมไปถึงท่านที่มีคำถาม หรือต้องการทราบเรื่องอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ แอท บัณฑิตคลินิก แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้งสองสาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ